สลับมาดูโครงการคนละครึ่งกันหน่อยนะคะอย่างที่พี่อาร์มเกริ่นออกไปตั้งแต่เบรกที่แล้ว หลายคนรอคอยอยู่ มันเป็นโครงการตั้งแต่สมัยลุงตู่แล้วก็ตอนนั้นคนชอบกันนะคะเพราะว่าหลายคนบอกมันช่วยได้เยอะ
อืม ครับ ใช่
กระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วยนะคะ ความคืบหน้าสำหรับรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเอามาปัดฝุ่นเนี่ยก็มีทางคุณภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยนะคะ ลองฟังกันดูค่ะ คุณภราดรเปิดเผยนะบอกว่าโครงการคนละครึ่งตอนนี้งบประมาณปี 68 น่าจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าล้านบาท แบ่งออกเป็นงบกลางที่ใช้สำรองฉุกเฉินประมาณ 20,000 กว่าล้านบาท ซึ่งจะใช้งบตรงนี้ละค่ะ ไปทำโครงการคนละครึ่ง โดยจะให้กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อน เป็นการให้เพิ่มเติมนะคะ จากเดือนละ 300 บาท เพิ่มเข้าไปอีก 1,700 บาท
อืม
ลองฟังดูค่ะ
ในปี 68 เนี่ย น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 60,000 กว่าล้านนะครับ โดยแบ่งเป็น เงิน งบกลาง ในส่วนที่จะใช้ สำรองฉุกเฉินนะครับ ซึ่ง ส่วนหนึ่งเนี่ย <coughs> เราจะนำไปใช้ในโครงการคนละครึ่ง ซึ่ง จะเอาไปให้กับกลุ่ม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับไอ้ส่วนนี้เนี่ยน่าจะประมาณสัก 20,000 กว่าล้านนะครับ โดยที่ ให้เพิ่มเติมจากเดิมเดือนละ 300เนี่ยก็จะเพิ่มเติมไปอีก 1,700 บาทนะครับเป็นการให้กับกลุ่มผู้เปราะบางทั้งหมด 13 ล้านคน ตรงนี้จะใช้เงินประมาณสัก 22,000 ล้านบาทคร่าวๆนะครับ
คุณภราดรยังบอกด้วยนะคะว่าส่วนที่เหลือจะใช้งบของปี 69 ซึ่งก็จะเริ่มในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งมีการตั้งเอาไว้อยู่ที่ 25,000 ล้านบาท ดังนั้นภาพรวมการใช้งบในโครงการคนละครึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ล้านบาท ส่วนทางคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ตอบผู้สื่อข่าวนะคะว่าโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลจะมีเฟส 2 ใช่ไหมรัฐมนตรีคลังบอกว่ากำลังดูอยู่ก็แย้มเอาไว้นะคะ ส่วนทางรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณสิริพงษ์
เฟสหนึ่งเท่าไหร่ครับ
อังคสกุลเกียรตินะคะบอกว่า
เฟสหนึ่งก็ ประมาณ 33 ล้านสิทธิ์
เฟส 2เนี่ยมีแน่นอน
นะครับโดยแบ่งเป็น
อืม
นายกมอบหมายให้รัฐมนตรีกระทรวงการคลังดูเรื่องนี้อยู่
13 ล้านนะครับเป็นสำหรับผู้มีรายได้น้อยก็คือผู้ได้ รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอีก 20 ล้าน
เห็นรัฐมนตรีคลังบอกว่าจะมีเฟส2ด้วยครับ
มีแน่นอนครับตอนนี้ท่านรัฐมนตรีนะครับได้รับนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้ดูเรื่องคนละครึ่งเฟส2อยู่นะครับซึ่งเฟส2จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามให้จบเฟส1ก่อนนะ
ช่วงไหนพี่
ก็นู่นนะครับธันวามกราประมาณนี้ครับ
จบเฟสหนึ่ง เฟสหนึ่งเท่าไหร่ครับ
เฟส1ก็
ยืนยันมีแน่นอนแต่ว่าหลายคนบอกอยากรู้รายละเอียดแล้วว่าใครจะได้บ้างและถ้าจะได้ใช้เนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนยุ่งยากหรือเปล่านะคะ
ครับ อืม ครับ
แห่งรัฐนะครับอีก 20 ล้านสิทธิ์ก็คือประชาชนทั่วไปนะครับโดย